อือหือกลิ่นหอมมากๆเลย ฉันรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเราต้องเจออะไรดีๆแน่ๆเจ้าสล็อตนั่นสิได้กลิ่นผงซักฟอกด้วยโอ้ยน้ำยาปรับผ้านุ่มก็หอม ฉันว่าจะเอาตัวไปกลิ้งในเครื่องซักผ้าสักหน่อยอะ หุยนายคิดว่านี่มันร้านอาบน้ำสัตว์หรือไงอ่ะนี่มันร้านซักผ้าตาหากเล่ารีบๆเอาเสื้อผ้าของนายแล้วก็กางเกงในของฉันไปซักเถอะ เราจะได้ไปเที่ยวกัน นั่นน่ะสินะคุณลุงครับผม เฮ้ยนายว่าไอ้นี่มันแปลกๆไหมอ่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยพวกมนุษย์ช่วยฉันด้วย ฉันติดอยู่ในนี้ หุยนายก็คิดมากไปเองนะคุณลุงครับ ผมจะมาซักรีดนะครับ นี่โชว์ท่ายากด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่ายินดีต้อนรับลูกค้า ฉันพร้อมที่จะซักทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตับไตไส้พุงของนาย
คุณลุงนี่ก็ตลกอีกแล้วนะครับนนายว่าคำพูดนี้มันน่ากลัวชอบกลไหมเออฉันก็ว่างั้นเหมือนกันอะนายอย่าซักที่นี่นะนายรีบหนีไปแล้วก่อนที่นายจะเป็นแบบพวกเราเชื่อฉันเถอะแต่ลุงนั่นมันบ้าไปแล้วมันชอบจับมนุษย์มารีดให้แบนราบเรียบแบบนี้นายต้องรีบหาทางออกจากที่นี่
เงียบไปเลยนะพวกแก อยากจะโดนทำให้แบนกว่านี้หรือไงล่ะ
นายคิดเหมือนฉันหรือเปล่าสล็อตหนึ่งฉันก็คิดเหมือนนายนะสล็อตสองได้เวลาเพ่นแล้วกระจูด
ได้เวลาเพ่นแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งครั้งนี้นะคะแป้งจะพาเจ้าสล็อตกับตัวแป้งเองเนี่ยหนีออกจากที่นี่ค่ะซึ่งเป็นร้านซักรีดสยองขวัญนะคะฉันว่านายไปบวชดีกว่าไหมอะทำไมอะนายเจอแต่เรื่องร้ายๆตลอดเลยอะไม่ว่าจะเป็นร้านทำผมหรือว่าจะเป็นหมอฟันหรือว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันนะถ้าฉันยังเจอเรื่องร้ายๆอีกแล้วก็ฉันจะไปบวชแล้วล่ะเนี่ย
นายต้องรีบๆหน่อยนะ รีบลอดผ่านช่องแอร์ตรงนี้ไป ระวังน้ำด้วยมันสกปรกมาก
อือพี่ครับพี่แบนแต่แต่เลยนะครับเนี่ยนี่ชื่อว่าร้านแบทเลแต่ซักรีดหรือเปล่าเนี่ยเอาละเราจะค่อยๆไปนะคะโอ้โหดูน้ำข้างล่างสิสีชมพูโอ้โห ฮึบกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ขึ้นคอเลยนะคะเนี่ยเราลอดผ่านตรงนี้ไปแล้วโอ้โหนี่เราเจอกับอะไรแล้วเนี่ยมหกรรมถุงเท้าแฟชั่นยังไงล่ะฉันว่าที่นี่ต้องใช้น้ำกรดซักเสื้อผ้าแน่ๆเลยดูสีเขียวอือเลยเนี่ยฉันว่าน่าจะเป็นน้ำบรอกโคลีมากกว่านะ เอาละต้องค่อยๆไปนะโอ้ยเรามาเหยียบตรงเครื่องซักผ้านายต้องระวังหน่อยนะอุ้ยตรงนั้นมีหัว Angry Bird ด้วยนะคะใครทำหัว Angry Bird ตกแล้วเนี่ย
ถ้านายไม่อยากมีชะตากรรมเหมือน Angry Bird แล้วก็รีบลงไปในช่องนั้นเร็ว
ต้องรีบไปแล้วโอ้ยมีหัวคนเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยโอ้ my god โอ้โหนี่คืออะไรนะเนี่ยกองผ้ามหัศจรรย์ฉันจะจมกองผ้าอยู่แล้วนะเนี่ยถ้านายเจอปุ่มนั้นแล้วแล้วก็รีบขึ้นบันไดไปเร็วอุ้ยต้องขึ้นไปอะไรตรงนั้นเลยเนี่ยไต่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 โอ้ยดูเหมือนว่าแมปนี้นะคะจะมีแต่เสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยก็ใช่นะสิมันเป็นห้องซักรีดไม่ใช่เหรอเราต้องลอยขึ้นแฟบไปนะคะนี่แน่ฟองอากาศฟรึบฟรึบโอ้โห ตรงนี้มีเมล็ดพันธุ์พืชแล้วเนี่ยฉันว่าน่าจะเป็นเมล็ดผลซัฟฟอร์มากกว่านะเสื้อยืดพวกนั้นน่ะมันมีความเด้งดึงสูงนะนายต้องระวังหน่อย เสื้อยืดเนี่ยนะจะเด้งดึงโอ้โห สุดยอด ฮึบ
ฮึบโอเค ดูสิมันเด้งดึงมากๆเลยนะคะ นี่แหละวู้ วู้
โอ้ยสุดยอดเลยอะฉันชอบแบบนี้มาก
บึ๋ง บึ๋งโอเค บึ๋ง บึ๋งโอ้เรียบร้อย
นายดูเครื่องซักผ้ายักษ์นี่สิฉันไม่กล้าลงไปเลยอะรีบลงไปเถอะนะถ้านายไม่ลงไปแล้วก็นายจะแบนแต่แต่นะ
ปุ๊บอือหือ เรียบร้อยนะคะตอนนี้เนี่ยเรามาถึงแผนกตัดชุดค่ะ
ที่นี่นะมีไว้สำหรับเย็บพวกเราฉันเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วเขาใช้กระดุมเม็ดใหญ่มหึมานั้นบี้ฉันให้แบนแต่แต่ก่อนที่จะใส่ฟอยล์แบบนี้นายก็ดูหล่อดีนะรีบไปเถอะไม่ต้องมาชมฉันฉันรู้ว่าฉันหล่อมันนะเดช
เอาล่ะรีบไปกันเลยดีกว่านะคะเราต้องผ่านกระดุมตรงนี้ไปอุ๊ยมีได้ด้วย แล้วก็ต้องผ่านเสื้อยักษ์นี่ด้วยโอ้โห ดูสิแบบนี้เนี่ยดูเหมือนเกม Little Big Planet เลยนะคะฮึบอ๋อ ค่อยๆผ่านได้ไปอุ้ย
ได้มันทำให้ฉันหวาดเสียวมากๆเลย
ฮึบ โอเค เซฟก่อนนะคะ ต่อไปก็เป็นเข็ม
โอ้ยดูเข็มพวกนี้สิถ้าโดนเจาะตูดแล้วก็นายต้องร้องอากแน่อาก ฉันเชื่อแล้วว่านายต้องร้องอากจริงๆด้วยอ่ะ
เอาล่ะ เราผ่านเข็มอันใหญ่มานะคะต่อไปก็เป็นเงิน
ฉันว่าเงินพวกนี้นะเขาต้องเอามาจากกระเป๋ากางเกงของคนที่มาซักรีดแน่ๆเลยครั้งที่แล้วแม่ฉันลืมไว้พันนึงอ่ะเขาไม่ยอมคืนด้วยนะ
โอ้ยโอ้โห เหรียญน่ารักมากเลยค่ะเหรียญเป็นโลโก้ Roblox ด้วยนะคะ ฮึบ ฮึบ โอเคมาถึงแบงก์ก้อนใหญ่
ฉันเอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย
เอาล่ะตอนนี้นะคะเราห้ามโดนกระดุมเลยค่ะเพราะกระดุมตรงนี้เนี่ยอาบยาพิษซะด้วยฮึบ ฮึบ
โอ้ยโอ้ยถึงช่องแคบมรกา
ฮึบฮึบโอ้ถึงม้าโพนี่นึกถึงพี่กิตเลยเนี่ย <laughs> เอาล่ะเดี๋ยว ฮึบ ฮึบ
โอ้ยนายว่าตรงนี้มันคืออะไรล่ะเนี่ยฉันว่ามันน่าจะเป็นผ้าขึ้นรานะ
ผ้าพวกนี้ขึ้นราด้วยนะคะนายรีบกระโดดลงไปข้างล่างเร็วพวกเขาจะตามมาทันแล้ว เร็ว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 ฮึบวู้ฮู้ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
สวัสดีเจ้าหนูถึงเวลาเย็บผ้าแล้วล่ะนะนายพร้อมหรือยังฉันไม่อยากให้นายพูดฉันจะเย็บปากนาย <laughs> ไอ้ป้ารองเท้าแตะลายหมีเอ้ย
ต้องรีบไปแล้วค่ะฮึบฮึบฮึบโอ้ยตรงนี้ยากพอสมควรเลยนะเนี่ยโอเค โอ้ย
ข้างหน้าของนายตรงนั้นน่ะคือเสื้อผ้าแบบหดนะนายต้องระวังหน่อยเพราะว่ามันแคบมาก
ๆมีเสื้อผ้าหดด้วยนะเนี่ยโอ้โห สุด
ยอดคุณใช้น้ำยาซักผ้าอะไรครับ
ฮึบ ใช้น้ำยาซักผ้าอะไรเนี่ยทำไมมันหดได้ขนาดนี้ฮึบ
โอ้โห
เฮ้ยเหลือแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ ฮึบ ฮึ
โอ้โหสุดยอดฉันสาบานเลยว่าฉันจะไม่ใส่เสื้อเอวลอยอีกแล้ว
จะไปไหนเจ้าหนู ที่นี่มันไม่มีทางออกหรอกนะ <laughs>
โอ้โหยังเจออีกอะเนี่ยเอาล่ะ
ข้างหน้าของนายตอนนั้นน่ะนั่นก็คือเครื่องทับผ้าแบนตะแต่
นายอย่าโดนทับเชียวนะไม่งั้นเป็นเหมือนฉันแน่ๆ
โอ้ยเอาไงดีล่ะเนี่ย
เอาล่ะเราต้องยื้อชีวิตก่อนเอ้ยเอ้ยอย่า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 
ไปแล้วไปแล้ววูบ
โอ๊ย โอ๊ยแบนแต่แต่
โอเคเหลือนิดเดียว
เร็วเร็วเร็วหน่อยมันกำลังมาแล้ว
วุบฉันมาแล้ววู้ฮู้
ปีนพวกเราไปเลยเพื่อนเราจะเป็นสะพานให้นายเอง ฉันไม่ปีนนายดีกว่าฉันสงสารนายอะ save ไปก่อนนะคะ
เครื่องจักรเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะเฟลยนายไม่รอดแน่ฮะเจ้าสล็อต
เขาพูดถึงชื่อฉันด้วยอะ
ต้องรีบไปหน่อยค่ะฮึบ
เอาละ
โอ้โหช่องลมตรงนี้นะคะมีลมเหม็นๆด้วย
มาแล้วมาแล้ว เร็วเร็วเร็วเข้าไปในนั้นหน้าต่างนี้จะช่วยนายเอง
วู้ฮู้
อ้าว
ออกมาตรงนี้อ๋อเราออกมาข้างนอกแล้วค่ะเราต้องค่อยๆไต่ไปนะคะ ฮึบโอเคเรียบร้อย ตอนนี้เราต้องเดินไปทางสนิมค่ะซึ่งทางสนิมเนี่ยหวาดเสียวมากๆเลย
โอ้โหถึงกับหดเลยอะไรหดเหรอหูหดไง
โอ๊ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆตื้อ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 โอ้โหสไลด์สไลด์ โอ้โหโอ้โห
ไอ้นั่นกล้าหาญมากฉันว่าเดี๋ยวมันก็ต้องตกเออฉันไม่ตกหรอก ฉันน่ะเด็ดดวงหฤทัย ฮึบนี่ผมก็กระโดดได้เหมือนกันครับมา ไปแล้วทุกคน
วู้ฮู้
นายเดินไปสิฉันยิ่งเสียวอยู่ด้วยนะ
ฮึบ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 
ไปเร็วไปเร็วตามมาตามมา
เออเออเออไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน ฮึบ ฮึบไต่ขึ้นไปนะคะ โอ้ตรงนี้มีบันไดด้วยโอ้ยบันไดหนีไฟหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นไป save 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 อืม save เรียบร้อย
ฉันแนะนำให้นายระวังหน่อยนะสีเหลืองๆนั่นน่ะเร็วมากเลยโอ้ยฉันไม่เชื่อนายหรอกนายหลอกฉันนายอย่าอ้า ฉันว่าเราเชื่อเขาหน่อยก็ดีนะเมื่อกี้เราตกลงไปอะเห็นไหมล่ะฉันบอกนายแล้วว่าให้นายเชื่อฉันอะ
เอาโอเคถ้าอย่างนั้นเราจะวิ่งเลยนะคะ ไป ฮึบ ฮึบโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลังคา
เฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
นายก็วิ่งได้นี่ทำไมนายต้องมาหยุดรอฉันด้วยเนี่ย ไปแล้วฮึบ สุดยอด
ไปเลยฉันนำหน้าไปก่อนนะ
ได้เลยเฮ้ยอุ้ยมันลื่นมากนะคะ ลื่นมากต้องค่อยๆก่อน ฮึบ
มาเลยมาเลยมาเลย
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมือเปียกหมดแล้วเนี่ยไปไปไปอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ โอ เค มาแล้วมาแล้วโอ้ มาไปไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหไอ้นี่นี่มันกวนมาก โอ้ย กลัวหล่นกลัวหล่น
เอา save ตรงนี้เลย save ตรงนี้เลยนายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่าสล็อตหนึ่งฉันก็เห็นเหมือนกันนะสล็อตสอง
ฉันเห็นปลาดอลลี่ <laughs> และแว่น ต้องมีคนตายที่นี่แน่ๆเลยฮะ
เอาละนายรีบวิ่งมาเร็ว
โอเคไป ไปเพื่อน ไปช่วยกัน
เราต้องหนีออกจากร้านซักรีดสยองขวัญนี้ให้ได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหนายจะดันฉันทำไมเนี่ยเอา นายนายตายไปแล้วใช่ไหมเนี่ยนะเออฉันตายแล้ว รีบมาเร็วๆฉันรอนายอยู่นะฮะเจ้าสล็อต
นายลองเดินไปชนสีแดงๆดูสิอุ้ยมันร้อนแรงมากเลยนะ
ใช่จะบ้าเดินไปแล้ว ปึ๊บมาแล้ว โอ้ยเกือบเกือบอะจ้า สุดยอดสุดยอด Save save เยี่ยมนายไม่ต้องตกใจนะถาดผ้าที่นี่มันนุ่มนวลมากเพราะเขาใช้ดาวนี่ยังไงล่ะโอ้โหดาวนี่ใช่เหรอ เอาล่ะเราต้องกระโดดเข้าผ้าเด้งดึงอีกแล้วนะคะโอ้โห อันนี้แบบ เด้งดึงสุดเอาเลยเพื่อนโอ้โห มาแล้วถุงเท้า ถุงเท้าสีน้ำตาล
ฮาชูบ
มาที่กระเจก
ฉันจะบอกแม่นายว่าไม่ให้ใช้ดาวนี่นะ
โอ้โหมาถึงแล้วค่ะสุดยอด
เรียบร้อยแล้วนายทำได้
วู้ฮู้ ดูเหมือนว่าเราจะทำได้แล้วนะคะ
ดีใจจังเลยที่พวกเราไม่ต้องโดนทับรีด
เฮ้ยมีคนใส่เสื้อสบิงด้วย
และแล้วพวกเราทั้งหมดก็ออกจากที่นี่ได้ไม่ต้องโดนทับแป้นแต่แต่
ยังไงวันนี้เนี่ยพวกเราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะดันเจอแฟนคลับซะได้ถ้าชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายพวกเราไปบินกันเถอะ มา
วู้ มาเลยวู้ แล้วนายจะออกจากที่นี่ยังไงอะเออนั่นสิฉันไม่ได้คิดเลยฉันก็เหมือนกันอ้าวนั่นปลาดอลลี่ของนายเหรอเนี่ย
ที่ตกลงไปอะ
เฮ้ยนี่พวกนายทำอะไรกันนะเนี่ย
พวกเราบวชให้นายไง
ใช่ฉันเห็นนายเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะ
พวกเราเลยโกนหัวเลยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ <laughs> ตลกอ่ะ
ฉันว่าครั้งหน้าเราคงไม่เจออะไรร้ายๆแล้วล่ะมั้ง